โมทนาบุญด้วยนะคะ เนื่องจากว่าวันนี้เป็นวันพระนะคะ แล้วเมื่อเช้านี้ได้ไหว้พระสวดมนต์นะคะ สามีครูยุ้ยก็เลยได้จุดธูปนะคะ ก็เลยนำบุญกุศลนี้มาแบ่งปันทุกคนสำหรับคนที่ชอบสายมู ชอบในการรับความโชคดีจากพลังตัวเลขนะคะ วันนี้รับพลังตัวเลขไปเลยนะคะ 5 4 2 ลองไปเสี่ยงรับความโชคดีกันในวันนี้นะคะ ขอให้ทุกคนรับความโชคดีเจอแต่สิ่งดีๆ ในยามเช้าในวันสดใส วันนี้เป็นวันพฤหัสนะคะ เลขของบรมครูผู้ให้นะคะ ซึ่งตรงกับวันเลข 5 พอดีนะคะ เลขของสติปัญญานะคะ เพราะฉะนั้นใครที่ตัดสินใจซื้ออะไรนะคะ คิดว่าเราไว้วางใจเชื่อใจและการใช้สติปัญญาในการนำทางก็เป็นสิ่งที่ดี แต่ถ้าเรารู้สึกชอบอยู่แล้วนะคะ ในการเสี่ยงโชคสิ่งดีๆ ให้กับตัวเอง เพราะฉะนั้นวางใจเชื่อใจวันนี้แค่มาให้แนวทาง แล้วแต่ความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ ใครที่ ได้พบคลิปนี้แล้วได้เจอคลิปนี้แล้ว เวลาตอนไหนกี่โมงนะคะ ช่วยพิมพ์คอมเมนต์หน่อยนะคะ ตอนนี้ครูยุ้ยอัดอยู่เวลา 9:32 นาทีนะคะ เลขสวยมากๆเลยนะคะ ถ้าใครได้ฟังคลิปนี้แล้วอย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะคะ ว่าเจอตอนกี่โมงนะคะ รับไปเลยนะคะ 5 4 2 ขอบคุณค่ะ